สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเอกคอลเลคเตอร์กำแพงเพชรครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกันนิดหน่อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แทรกเตอร์ที่เป็น หกหกสี่ศูนย์ ที เอส หรือ ที ดี นะครับ ที่เป็นแทรกเตอร์รุ่นใหม่ๆที่มีระบบปั๊มเบรกแบบน้ำมันนะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำการเลือกซื้อน้ำมันเบรกที่ไปใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับ โดยน้ำมันรถแทรกเตอร์ที่เป็นน้ำมันเบรกเนี่ยจะต้องซื้อตัวน้ำมันที่เป็นของเขาเท่านั้นนะครับ เราจะใช้น้ำมันเบรกที่เป็นของรถยนต์เนี่ยมาใส่ไม่ได้นะครับผมถ้าใส่แล้วเนี่ยจะมีอาการไม่ปั๊มเบรกรั่วนะครับ ก็ จะมีอาการลูกยางบวมเบรกก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำมันเบรกของทาง New Holland ที่เอามาจัดจำหน่ายโดย ซี เอ็น เอช นะครับ จะมีหน้าตากระปุกแบบนี้นะครับผมเป็นน้ำมัน แอล เอช เอ็ม นะครับ จะใช้กับระบบเบรกในรถไถ New Holland นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจน้ำมันเบรกตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ทุกสาขาของพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรเลยนะครับ เรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ โดยคุณสมบัติน้ำมันเบรกตัวนี้เวลาถ้าเกิดมันเกิดอาการรั่วซึมเข้าไปในระบบ ห้องอ่าระบบไฮดรอลิกเนี่ยครับมันจะไม่ไปทำให้เกิดปฏิกิริยาในการกัดทองเหลืองหรือชุดซีลโอริงที่อยู่ด้านในนะครับทำให้ รถเราไม่เกิดความเสียหายนั่นเองคือหรือพูดอีกอย่างหนึ่งง่ายๆ ก็คือน้ำมันตัวนี้มันสามารถเข้าไปผสมกับตัวน้ำมันไฮดรอลิกของรถแทรกเตอร์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ ถ้าลูกค้าซื้อน้ำมันเบรกที่ถูกต้องแล้วไปใช้งานอย่างถูกวิธีครับ อันนี้คือหน้าตาน้ำมันเบรกนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีสาระอะไรดีๆนะครับ ก็กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับเอกคอลเลคเตอร์กำแพงเพชรครับ กับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับรถไถนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานรถแทรกเตอร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ